สวัสดีค่ะ
ลูกอะไรก็ได้ จี
วันนี้เราอยู่กันที่ลพบุรีนะคะ ลพบุรีซิตี้ นี่เลย เรามาเจอต้นน้อยหนาที่ตายแล้ว และแล้วเราก็เจอเด็กสองพี่น้อง เขาคือใคร
เขาคือค่ะ
ทำอะไรกันอยู่คะ
เดินอยู่ค่ะ
กำลังดู ต้นงิ้ว
ต้นอันนี้เขาเรียกต้น
ยังอยู่
ต้นน้อยหน่าตายลูกมันตายแล้วเนี่ยต้นมันตายนะคะ
มีหนอนไหม
มาเดี๋ยวเราพาไปดูพาเพื่อนๆไปดูต้นไม้เราดีกว่า ว่ามีอะไรบ้างไปเดิน เด็กๆรู้จักมะขามเทศไหมคะ
จาก
นู่นเราเห็นต้นมะขามเทศไหมน่ะ นี่ ตรงเนี้ยเขาเคยปลูกผักเห็นไหม กอกอนั้นน่ะเขาเรียกกอ
นั่นไงอันนั้นที่
ตะไคร้
ที่มันจะที่มันจะเป็นผลไม้หรือเปล่าลูกส้มๆอ่ะ
นี่ถ้าใครไม่เคยเห็นรถไถ รถไถมาแล้วรถไถมาแล้ว สวัสดีตายังเด็กๆสวัสดีตายังก่อน
หนูหนูหนูไปเอาอันนั้นได้ไหม
อันนี้ นี่รถไถฟอร์ดมา ไปแล้วค่ะ
ตามไปเอาลูกนั้นได้ไหม
อะไรลูก
ส้มส้มส้ม
ส้มๆเขาเรียกมะเขือ ต้นมะเขือ
กิน กินที่มัน
ไปอยากเข้าไปดูก็ไป ไปเข้าไปดูกัน
เปรี้ยวแบบ
มา เราจะมาดูต้นมะเขือกันนะคะ อันนี้คือต้นตะไคร้นะคะมันตายแล้ว
ไม่มีอะไร แล้วก็แมลงสาบแล้วก็หนู
อันนี้เราจะพามาดูสวน
เชื่อ
สวนที่เขาเคยปลูกผักกันนะคะ อันนี้นี่เด็กๆรู้จักไหม อันนี้เขาเรียกมะเขือขื่น นี่ มันเป็นชื่อพันธุ์ของมัน
เด็ดออกมาได้ไหมคะ
เด็ดได้ค่ะ ลองเด็ดดูก็ได้ค่ะ
อันนี้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพี่เนย่าจะเด็ดดูนะคะมะเขือ
ตาหน้าเฮ้ยลูกใหญ่มาก
นั่นมะเขือ
เดี๋ยวลูกใหญ่กันไหม
ไปเดี๋ยวเราไปดูมะขามเทศ อันนี้
กูไม่มีรูอ่ะ
อันนี้เราได้มะเขือ มีรูแสดงว่ามีหนอน
ไม่เอาแล้ว
มันมีหนอนแสดงว่าปลอดสารพิษ ไปดูต้นมะขามเทศกัน
ตรงไหนอะคะ
ป่าเดินไปเรื่อยๆ
เคยเห็นค่ะ
ไป ไป อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะที่ลพบุรีตอนเย็น
นั่นไงพี่อัญชันมาแล้ว
นี่เด็กๆ มาดูต้นไม้กัน แม่จะพาดูต้นไม้มา ไปเร็วนิชาในย่านมา เขาไม่ค่อยรู้จักต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดู เพราะว่า
ต้นอะไร
สองคนนี้เกิดที่กรุงเทพ โตที่กรุงเทพ
เราไป
นิชาไปอยู่ร้อยเอ็ดกี่ปี สามปี
เฮ้ย
เอ้ยเนย่า <laughs> พูดผิดเนย่าอยู่ร้อยเอ็ดสามปี อันนี้เรียกต้นอ้อย
หน่อไม้
ต้นอ้อยค่ะ
คือเรา
นี่มาดูนี่ต้นอ้อยเห็นไหมเด็กๆมาดูนี่จะสอน เนี่ยต้นอ้อยมันจะมีลำป้องอยู่เห็นปะ อ่า เนอะรถไฟฟ้ามาแล้วพี่อัญชันมารถไฟฟ้ากับพี่ไบร์ท อ่าอันนี้เขาเรียกต้นอ้อยนะคะ มันจะคันใบมันจะคมลูกเนี่ยเห็นไหมมันมีมันบาดมือได้อย่าไปจับนิชาทิ้ง
อร่อย
เขาไม่ได้กินใบลูก ต้นอ้อยเขากินนี่กินลำต้นมัน
เดี๋ยวหนูหักหลัง
อ่ะเด็กๆมานี่มาดูมาดู
เป็นเค
มา อันนี้เขาเรียกต้นอะไรคะ
ต้นกล้วยค่ะ
ต้นกล้วยใครบอกต้นกล้วยนิชาต้นอะไร
ต้นมะพร้าว
อ่าต้นมะพร้าวอันนี้เขาเรียกต้นมะพร้าว
ว้าว
เห็นไหม ไหนย่าลองปีนมะพร้าวสิเด็กๆแม่ปีนเป็นนะ ปีนได้แค่นี้แหละ ต้องถอดรองเท้าสิเวลาปีน
มันอยู่ข้างบน
อ่า นี่เดี๋ยวให้พี่อัญชันปีนให้ดู
โอ้
พ่อพี่อัญชันปีนเก่งมาก
ไปกินขึ้นไป
อ่ะปีนขึ้นไป
เดี๋ยวปีนไม่ถึง
ถอดรองเท้าปีนเวลาปีน
แล้วก็ถอด
ค่อยเกาะขึ้นไป
เกาะยังไงแล้ว เกาะไม่เป็น
หนูเกาะไม่เป็น
นี่
ลองไหม
กอดเลย
บางคนเขาปีนต้นมะพร้าวเก่งนะเขาไปเด็ดลูกข้างบนได้นะคะ ลูกมะพร้าว
ค่อยๆเกาะ
หนูไปไม่ได้
อย่างไอ้ไบร์ทเนี่ยจะปีนเก่ง
ไว้ปีนเก่ง
อ่ะ
ไม่นะ
ไม่ได้ อ่ะไม่เป็นไร รู้จักต้นมะขามเทศไหมไปต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูต้นมะขามเทศ
ต้นมะขามเทศ
มาดูต้นมะขามเทศมาทางนี้ เพื่อนๆคนไหนไม่เคยเห็นต้นมะขามเทศเดี๋ยวพี่อัญชันจะพาแนะนำให้ดูต้นมะขามเทศนะคะ ทุกคนพนมมือมะขามจะเทศแล้ว อ่ะพนมมือค่ะนิชาพนมมือลูก
ชาพนมมือ
พนมมือนู่นพนมมือให้มะขามมะขามกำลังจะเทศ
อืม
ไหนอะพนมมือ อ่าอันนี้เขาเรียกต้นมะขามเทศนะคะเก่งมาก
อ๋อนี่ไง ไหน
พี่อัญชันไปเอามะขามเทศให้น้องดูซิเป็นยังไง นี่ต้นมะขามเทศมันจะมีสี
เดี๋ยวเราไปเก็บ
นี่นิชานิชาไปดูนี่ฝักมันดูฝักมะขามเทศหน่อยเห็นไหม อ่าอันนี้มะขามเทศสุกค่ะ อันนี้อันนี้ดิบ ยังไม่ค่อยสุก
อันนี้ไม่สุก
อันนี้มันอ่อนลูกอันนี้เขาเรียกมะขามเทศอ่อน ลองชิมดิเนย่าลองชิมดิว่ามันฝาดหรือมันหวาน
มันมันมันเปล่า
ไม่ลองลองลองดูเลย มะขามเทศมันจะมีรสชาติฝาดกับรสชาติหวาน ถ้าหวานเขาเรียกมะขามเทศมัน
แม่บอกมันมีหนอนนะ
ไม่
มันคืออะไร
มะขามเทศ
สวัสดีค่ะ อันนี้เราก็จะเจอเพื่อนๆมาเยอะแยะเลยนะคะ พี่พิมพ์แล้วก็น้องๆค่ะ
แม่แม่
อันนี้มะพร้าวเน่า มันตายแล้วมันแห้ง
แม่แบบนี้
ค่ะ นี่มะขามเทศสุกทุกคนมาดูนี่นี่มะขามเทศสุก ถ้าใครยังไม่รู้จักต้นมะขามเทศมาดูเลยนะคะ
นู่นมันอยู่ข้างบนนู้นน่ะ
นี่ เอาเอาเอาดึงลงมาเลยลูก เอามาให้ชิมอันนิชาเนย่าลองชิมสิ
พี่ชันหยิบตรงนู้นได้ไหม
โอ้โหพี่เอาไม่ถึงอ่ะ
อ่ะเนย่าลองชิมให้เพื่อนๆดูสิ ใครกินเป็น
หนูกินไม่เป็นหนูไม่
ลองกินดู
ไม่กินเป็น
เนย่าลองกิน อันนี้นี่ให้น้องเฟรนด้วย อันนี้พี่พิมพ์นะคะพี่พิมพ์
กินเป็นไหมเป็น
น้องพิมพ์คนสวย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ยังไม่
นี่น้องพี่เออพี่พิมพ์หรือว่าน้าพิมพ์นะคะ เป็นนางแบบซูเปอร์โมเดลนะคะ อยู่อยู่ที่สยามซูเปอร์สแควร์ สยามสแควร์
สยามซูเปอร์สแควร์
อ่ะ
ตุยตุย
ไม่แกะเป็นไหม
มันต้องกัดก่อน
มันไม่ได้ต้องกัดลูก แสดงว่ายังแกะไม่เป็น ลองชิมรสชาติเป็นยังไง
นู่นน้องเคยกินแล้ว
เป็นไงคะ อันนี้หวานหวานหรือฝาด
นี่
ถ้าหวานเขาเรียกมะขามเทศมัน ถ้าฝาดมันจะขมขมมันจะแบบปลาแรมปลาแรมอ่ะ เป็นยังไงรสชาติให้แม่ชิม
ทุย
ให้แม่ชิมเนี่ยทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้ เม็ดมะขามเทศข้างใน ข้างในเนี่ยเมื่อตอนเป็นเด็กๆนะ แม่เอาไปเล่นอันนี้ด้วย เล่นตัก
นั่นไงมาแล้ว
อืม อืม อ่ะ นี่นี่นี่มาดูลูกยอ ไปดูลูกยอ
พินชาโนยูดูยอลูกยอ
ไปดูลูกยอกัน
ว้าวเจ๊เลย
อ่ะ
ไหนล่ะ
นี่ ต้นยอนะเขามาทำห่อหมกได้นะลูก จำไว้นะ นี่อัน
นี่มันกินได้ไหม
ลูกยอกินไม่ได้ แต่เอาไปทำยาได้ นี่ที่กินได้นี่ใบอันนี้ ใบยอเนี่ยไปทำห่อหมกได้
แม่ดึงกินให้หน่อย
ต้องสุกก่อนลูก ใบยอ อังเปาเรียกสิลูกใบยอ
นี่
ต้นยอ
นี่
ต้นยอ
นี่อันนังมดเต็มเลย
อันนี้เรามาดูต้นไอ้ต้นไม้กันนะคะ วันนี้ นิชา อันนี้เรียกต้นอะไรคะ ต้นยอ แล้วอันนี้ต้นอะไรคะ นี่
ต้นอะไรนะ
มะขามอะไร อ่ามะขามเทศ
เราต้องไหว้ด้วยนะ
อีกหน่อย
มะขามจะได้เทศให้เราฟัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
<laughs> ไป เดี๋ยวจะพาไปดูต้นมะม่วง
รู้จะไปสอยมะม่วงกิน
เดี๋ยวเราเดินมาทางนี้ดีกว่า นี่บอกตานึก เดี๋ยวก่อนกลับกรุงเทพตานึก เดี๋ยวขอใบยอไปกินด้วยนะคะ จะไปทำห่อหมก
อันนี้อ่อนเหรอคะ อันนี้ใบอ่อนเหรอ
เดี๋ยวแม่เอาใบยอไปทำห่อหมกให้กิน
อันนี้อ่อนอ่อน
อันนี้เขาเรียกอ่อนมันยังไม่มีเมล็ดเลย
แล้วแม่จะเด็ดวันไหน
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยเด็ดค่ะ
เด็ดหนูมันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ย่า
ทำไมขว้างใส่หน้าแม่คะ
เข็ดค่ะ
อ่ะไปเดินต่อไปไปดูซิว่าเราเจอต้นอะไรบ้าง
ย่า ต้นต้น
อันนี้เราเดินชมทุ่งอยู่นะคะ
อ้าว
นี่ พาพาลูกรู้จักธรรมชาติค่ะมามา มาดูต้นแคเด็กๆ
นี่ ต้นแค
เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
ต้นแคแต่เราไม่แค
มาเด็กๆมาดูดอกแคกับต้นแคกันพี่อัญชันแนะนำพี่อัญชันเป็นวิทยากรนะคะ
อันนี้เป็นนี่ อันนี้เป็นดอกแคนะคะ อันนี้คือแบบว่ามันผลิออกแล้ว
นี่อันนี้ดอกแคนะคะเอาไปทำอะไรได้บ้างคะอาหาร
เอาไปต้ม
ทำ ทำแบบแกง
นิชามาดอกแคทำอะไรได้บ้างมาตอบเร็ว รู้เปล่าอันอังเปารู้จักต้นแคไหม
เอาไปต้ม เอาไปต้ม
ดึงดึงให้น้องอังเปาดูอันนึงค่ะ อันนี้เขาเรียกฝักแค อันนี้ดอกดอกแคไม่ใช่ฝักมันมันแก่แล้ว
ฟักทอง
ฝักมันมาจากตรงนี้นี่ค่ะมันมาจากเม็ดเนี่ยมันมาจากดอกนี่แหละ
อืมทำเปล่า ทำเปล่านี่แล้ว
นี่
อ่า อันนี้เขาเรียกฝักดอกแคเอาไปผัดก็อร่อยมีเป็นยานะเนี่ยเป็นยาจริงๆอ่ะถ้าคนโบราณเขาทำได้ทุกอย่างของส่วนของต้นแคเลยนะ อันนี้นะคะ
กลิ่นมันเหมือนอะไรสักอย่าง
ดอกมันจะมีสีขาวสีอะไรสีชมพูป่ะเนาะ
ไม่รู้
พี่ไบร์ทก็ไม่รู้เอามาดูหน้าพี่ไบร์ทนี่พี่ไบร์ท เนี่ย พี่ไบร์ท ถ่าย YouTube ค่ะ ไม่รู้ค่ะไป ไปเราไปเดินดูกันก่อน อันนี้เขาเรียกอะไรคะ ต้นหนาม
ฮะ มีน้ำ
นี่ต้นแค อันนี้คือต้นแคเนี่ย เห็นไหม เนี่ยถ้าคนต่างจังหวัดนะเขาไม่ต้องไปซื้อ ไม่ต้องไปซื้อกับข้าวเลยนะถ้าคนชอบกินผักนะ อันนี้ก็กินได้ เนี่ย เอาขี่คอกันแล้วค่ะเนี่ยดูนี่ อันนี้เขาเรียกต้น อะไรนะ
ไปไปไป
สะเดา
อ๋อ มีสะเดาหวานเหรอ
ใช่ดอกดอกสะเดาทำอะไรได้บ้าง
แกง
อ่าลองชิมดู เป็นไงคะ เป็นไงคะ
พี่อัญชัน
สะเดาเนี่ยไปลวกได้ไป
พี่อัญชันโอ้แม่
ปิ้งได้ อันนี้อร่อยมาก
เป็นมาเลย นี่เดี๋ยวไปด้วยไหนคงไว้
อ่ะเด็กๆมานี่
นี่ไหนคงไว้
มามาตามมาตามมา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
จะพาเรียนรู้ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรต้นไผ่
หุ่นไม้เหรอ
ไผ่
พี่อัญชันหุ่นไม้เหรอ
ใช่
ใครไม่เคยเห็นหน่อไม้ที่ต้นไผ่มาดู
อันนี้ต้นไผ่เดียวเห็นปะต้นกระบองยังใหญ่มาก
นี่เขาเรียกว่าหน่อไม้เนี่ยย่า เนี่ยหน่อไม้ที่เรากินกันเนี่ยเนี่ยย่าดู เนี่ยเห็นไหม
เขาบอกว่าในเนี้ยมันจะมีแบบว่าวุ้นไผ่ด้วย
มีวุ้นไผ่แล้วก็มีหนอน ถ้าต้นไผ่ตัวไหนมันมีรูที่ที่มาเอที่แมงมันเจาะมันจะมีหนอนอยู่หนอนไผ่ ที่เนย่าชอบกินอ่ะ กินบ้านน้องไบร์ทกินบ้านลูกกินบ้าน
อัน หนอนหนอนนั้นนั้นไงหนอนรถด่วน
เออใช่หนอนรถด่วน
หนูทำเป็น
อ่ะมานี่มาดูตรงนี้ใบยะนาง เนี่ยเห็นไหม ต้นไผ่เนี่ยเอาไปทำบ้านปลูกบ้านได้ทำข้าวหลามก็ได้ มาเดินมาเดินมา นี่อันนี้เขาเรียกใบยะนาง ใครไม่รู้จักมาดูใบยะนาง มา อันนี้ใบยะนาง
มีเยอะจังเลยนะ กินได้ไหมคะ
นี่ ใบยะนางเอาไปต้มได้ไปทำกับข้าวได้ค่ะเขาจะส่วนใหญ่เขาจะเอาเอาใบเนี่ย ไปทำอะไรไป
ทำ
คั้นแล้วก็เอาน้ำมัน นี่นะคะ
นี่ไงผมยายเป้า
นี่มันไก่
สระผมก็ได้
ไก่หรือว่าอะไรเนี่ย
ได้ โน่น
ไก่เอา
ใส่กับน้ำมะกรูด อ้าวเนย่าเดี๋ยวเอาไปเลยนี่ไปปลูกที่บ้านเราเลย นิชาอย่าเล่นไม่กวาดลูก
มาให้พี่ก็ได้มา
อ่ะไป
ไปกันต่อ
นี่ต้น อะไรนะ
ต้นน้อยน่ะ
ต้นน้อยต้นต้นฝรั่งลูก
อ้าวไม่ใช่น้อยหน่าเหรอ
ฝรั่งค่ะ นี่อันนี้เรียกฝรั่งนะคะ
ฝรั่งเศส
อันนี้ต้นฝรั่งนะคะมามา อันนี้ต้นฝรั่ง ตอนเด็กแม่ชอบไปปีนอยู่บนต้นนี้นะคะฝรั่ง อ่ะมา อันนี้คือสะเดาต้นใหญ่เนี่ยย่า ต้นต้นสะเดาเนี่ยเราไปสร้างบ้านได้ที่ไปทำพื้นกระดาน อ่ะมา ดิฉันดูข้างหลัง อันนี้เป็นบ้านตาทวดกับยายทวด อันนี้ต้นอะไรแม่จำไม่ได้นี่สมัยเด็กๆนะ แม่ชอบปีนต้นมะพร้าวแต่ปีนได้นิดเดียวตอนนี้ต้นมะพร้าวโตละมีเป็นบ้านตาทวดกับยายทวด นี่นะคะบรรยากาศ แม่ไม่ได้อยู่มายี่สิบกว่าปีแล้วนะคะเพราะว่าไปอยู่กรุงเทพมายี่สิบสี่ปี อ่านิชาเนย่าไปไหน อ่ะมาฝากช่องกันก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งในช่องณิชาเนญ่า Family
ค่ะฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ บรรยากาศทุ่งๆค่ะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ